สวัสดีจ้าทุกคน มาดูนะคะว่าเปรี้ยวจะพาทุกคนทำอะไร ว้าว นี่เลย นี่ค่ะพี่น้องจ๋า ได้เวลา อันนี้เป็นผลไม้ที่ให้วิตามินสูงมากนะคะ ผลไม้ชนิดนี้คนยังบ่ค่อยรู้หลายอะค่ะ แต่ว่าบางคนเขาก็จะเก็บไปทำแยมนะคะ เดี๋ยวเราจะพาพี่น้องเก็บเนาะ เดี๋ยวเราจะเก็บแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ฟินมากค่ะ นี่ค่ะ ลูกแบบนี้สุกแล้ว เนี่ยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะเก็บ ปกติมันจะมีหนามค่ะ เปรี้ยวมาเมื่อ2 ปีที่แล้วมีหนามขึ้นเต็มแล้ว ปีนี้บ่มีหนาม ก็จะเก็บเขาไปแช่ช่องแข็งไว้อะค่ะ วิตามินสูงมากเลยนะคะ อันนี้มันขึ้นอยู่ข้างทางค่ะ สามารถเก็บได้นะคะ ที่จริงมันต้องใส่ถุงมือเก็บอะค่ะ เบิ่ง แตกมาแล้วมันสุกแห้งหลายแล้วฝนมันตกห้ำอะค่ะ แบบนี้เก็บได้แล้วนะคะ รสชาติเขา เดี๋ยวไปลองชิมรสชาติเขาเบิ่งก่อนว่าตอนนี้เป็นจั่งใด เฮ้ย แตก มันสุกแห้งหลายมันงอมหมดแล้วค่ะ รสชาติบ่ค่อยปานใด ส่วนต้นนี้เห็นบ่คะ ต้นนี้มันกำลังสุก เต็มเลยค่ะทุกคน นู่น พี่น้อง เบิ่งอ่อนซ้อนคักค่ะ หมากแบบนี้กำลังงามเลยจ้ะพี่น้องจ้า เลิศค่ะ เนี่ยค่ะ ลักษณะลูกแบบนี้ สุกแล้วนะคะ เละแล้ว เละแล้วพร้อมเห็นบ่ เหี่ยเต็มมือเปรี้ยวเลย นี่แหละจ้ะทุกคน ที่เราเก็บได้ประมาณครึ่งโลได้มั้ง ส่ำนี้ก็พอแล้วจ้ะ เอาไว้ให้ผู้อื่นเขากิน <laughs> เหลืออีกเยอะเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้ยังทันได้สุกนะคะ อันนี้กำลังเริ่มหาม เดี๋ยวไปจะลองซิมเบิ่งนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ยังเป็นสีส้มๆอยู่ทันได้สุกนะคะ เขาจะออกรสเฟื่อนนะ อันนี้ออกเปรี้ยวๆ เก็บได้แล้วนี้นะ สีเขาแตกต่างกันมากเลยค่ะ แต่อันนี้มันจะแบบเป็นอีกรสชาติแบบนึง ลองเก็บสิ ปกติแล้วเขาจะใช้กรรไกรตัดนะคะ กำลังออกลูกเลยค่ะ ลูกเล็กๆ เห็นบ่ค่ะ เขาจะมีหลายขนาด อันนี้ลูกเล็กๆ กำลังน้อยๆ กำลังใหญ่ ลูกนี้เริ่มใหญ่แล้ว เห็นบ่คะ <laughs> เต็มเลยค่ะ เรื่องต้นนี้ ต้นนี้จะส้มแฮงมากเลยค่ะ มันจะมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ แบบวงกลมๆแน่ ลีๆแน่ มีขนๆดำๆแน่ <laughs> แล้วแต่อะค่ะ นั่นแหละค่ะ พี่น้องจ๋า เห็นบ่ เดี๋ยวคิดว่าใกล้ 7 โมงแล้ว ก็กำลังสิกลับบ้าน ก็ย่างกินหมากนี่ไปนำทางค่ะ ฟ้าวไปอาบน้ำเตรียมตัวไปเฮ็ดงานก่อนเด้อค่ะ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องคงจะชอบวิดีโอของเปรี้ยวเนาะ มื้อนี้กะหมอนวดกะพามาชมวิวธรรมชาติ <laughs> ทิวทัศน์ไปละค่ะ ย่างไปทางใดดีนะ เดี๋ยวไปใส่ชมวิวนะคะ ก่อนจะไป คนกำลังออกหาเฮ็ดงาน ไปนั่งเก็บจนว่าปวดขา <laughs> เอาละค่ะทุกคน ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้เปรี้ยวเสมอมานะคะ หมอนวดมาหาเก็บผลไม้ค่ะ เปรี้ยวมาหาเก็บผลไม้วิตามินสูงนะคะ ดีสำหรับสุขภาพนะคะ คนอยู่นี่เขานิยมกิน เดี๋ยวเราจะไปเล่าเพิ่มนะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ